เลิกสนใจ10สิ่งนี้ได้แล้ว เราก็แก่ลงทุกวัน 1. เลิกสนใจกับเรื่องซุบซิบนินทา ปากของผู้คนน่ะ เราห้ามไม่ได้หรอก แม้กระทั่งปากของเราเอง บางครั้งก็ยังเผลอพูดสิ่งที่ไม่ดีออกไปเลย ดังนั้นเราจึงไม่ควรใส่ใจกับคำพูดของคนอื่น เพราะว่าในโลกนี้ไม่มีใครไม่ถูกนินทา หันกลับมารักตัวเอง กลับมามองตัวเอง กลับมาใส่ใจตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ ชีวิตของเรามีค่ามากกว่าคำนินทาเหล่านั้นซะอีก 2. เลิกสนใจว่าคนอื่นจะมองคุณยังไง คนร้อยคนมองคุณไม่เหมือนกันสักคน สำหรับบางคนต่อให้เราทำดีแค่ไหน เขาก็จะมองเราไม่ดี ถึงจะทุ่มเทกับเขา ให้เขามากแค่ไหน เขาก็มองเราไม่ดีอยู่ดีนั่นแหละ ดังนั้นเราอย่าไปสนใจเขาเลย กลับมาสนใจและให้ค่าตัวเองก็พอ รู้แค่ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ แค่ทำให้ตัวเองมีความสุข เท่านี้ก็พอแล้ว 3. เลิกสนใจว่าคนอื่นเขาจะรักเราหรือไม่ ใครรักเราก็ไม่สำคัญเท่ากับเรารักตัวเองหรอกนะ หยุดโฟกัสที่คนอื่น หยุดเรียกร้องความสนใจ ถ้าเขาจะรัก ยืนเฉยๆเขาก็รัก ถ้าเขาไม่รัก ต่อให้เราทำดี ทุ่มเทแค่ไหนเขาก็ไม่รัก 4. เลิกขอเงินคนอื่นใช้ โตมาจนป่านนี้ หยุดทำตัวเป็นภาระคนอื่นสักที หัดพึ่งพาตัวเองให้ได้ เราเกิดมาคนเดียว ก็ต้องจากไปคนเดียวอยู่แล้ว ที่สำคัญมากๆ เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครทั้งนั้น อย่าเที่ยวไปยืมเงินคนโน้นทีคนนี้ทีทำให้เขาเดือดร้อน หัดรับผิดชอบชีวิตของตัวเองให้ได้ 5. หยุดสนใจเรื่องการแต่งงานหรือการหาคู่ครอง เพราะคนสมัยนี้ โสดเยอะแยะ ยิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งโสดก็ยิ่งดี ถ้าให้เลือกระหว่างมีคู่แล้วทุกข์กับโสดแล้วสุข ก็ขอเลือกความโสดแล้วกัน ถ้ามีคู่ทั้งที มีแล้วเหมือนไม่มี อย่ามีดีกว่าค่ะ 6. เลิกใส่ใจโลกโซเชียล ในโลกโซเชียลมีความคิดเห็นมากมาย บางทีความคิดเห็นของเราก็อาจจะไม่ตรงกับคนอื่นก็ได้ อย่าเก็บความคิดเห็นของคนอื่นมาใส่ใจ ยิ่งอายุมากขึ้น ยิ่งต้องปล่อยวาง อย่าโพสต์หรือพูดอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า 7. เลิกใช้เวลาสิ้นเปลืองกับเรื่องไร้สาระ ชีวิตของเรามันสั้นมากนะ อาจจะเหลือเวลาอยู่บนโลกนี้อีกไม่นานก็ได้ อย่าใช้เวลาสิ้นเปลืองไปกับสิ่งไร้ประโยชน์เลย ไม่ว่าจะเป็นการนอนเล่นโซเชียล หรือสนใจเรื่องชาวบ้าน ไปนินทาคนนั้นทีคนนี้ที เลิกเถอะนะคะ 8. เลิกสนใจกับการฉลองวันเกิดหรือเทศกาลต่างๆ หยุดสนใจคนอื่นว่าเขาจะมองเราว่าถ้าเราไม่จัดงานวันเกิด เราจะดูไม่ดี อย่างนั้นอย่างนี้ แต่จงหันกลับมาสนใจคนในครอบครัวที่บ้านเราดีกว่า ลูกเอยเมียเอยพ่อแม่เอยจะอยู่ยังไง หันกลับมาจัดงานวันเกิดกับครอบครัว ถึงแม้จะเล็ก แต่ก็อบอุ่นนะ 9. เลิกตามกระแสสังคม ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว การกิน การใช้ หรือการเที่ยวก็ตาม เมื่ออายุของเรามากขึ้นแล้ว ควรปล่อยวาง ลดละเลิก ตามเด็กสมัยใหม่ได้แล้ว หาเวลาออกไปใช้ชีวิตง่ายๆ ให้มีความสุขดีกว่า 10. เลิกสนใจว่าคนอื่นจะมองแฟนของเราไม่ดี ถ้าเราเลือกแล้วว่าเราจะรักเขา อย่าสนใจคนรอบตัว ให้มองที่ความดีและความตั้งใจของแฟนเรา ว่าเขารักและใส่ใจเรามากแค่ไหน ถ้าเขาดีใส่ใจเรามากๆ ก็จงหยุดแคร์คนอื่น หันกลับมาแคร์คนที่รักเราเถอะ